โยทุกคนผม BattleFUN คนดีคนเดิมนะ วันนี้เราจะมาเคลียร์โหมดแคมเปญกันต่อใน อี พี ที่สามนะทุกคนวู้เอาล่ะจากด่านที่ผมเคลียร์อยู่ตอนนี้ก็ The Introduction ผมเคลียร์จบไปแล้วนะ นี่หมดแล้วนะ ต่อไปผมก็จะไปเคลียร์ ADVENTURE ต่อนะ ตอนนี้ผมอยู่ด่าน Final Destination Club นะ ไปไปดูกันเลยดีกว่า เอาล่ะไหนดูซิเจอคนป่าหนึ่งนะทุกคน อ้าวใช้ได้ทุกเผ่าวันนี้ก็สวยสิ แต่มันให้ตังค์มาแค่เจ็ดสิบเอง
ทำไปทำเหี้ยอะไร
มัน <laughs> ให้มาแค่เจ็ดสิบว่ะ โอเคไปเลย เดี๋ยว โอ้โห ดูท่าตาย ไหนดูซิด่านนี้ มันให้ตังค์มาตั้ง สามพันแปด เลยนะ อันแน่ ไอ้พวกนี้ มีซุ่ม มีซุ่ม ได้ในเมื่อเขาให้เรามา สามพันแปด นะ ไป การกล้วย แล้วก็เพื่อความชัวร์ อันนี้บัฟการกล้วย แล้วก็ ยูเลอร์นี่ <laughs> การกล้วย มึงห้ามตายนะการกล้วย โห เด็กเต็มเลยว่ะ เด็ก เด็กมันเยอะมาก <laughs> บาทหลวงโดนเด็กลุมต่อย
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
โอ้ตายเลย กระจุยพูดเลยงานนี้ เรียบร้อย วู้ เอาล่ะ ต่อไปก็ โห ผมเจอ โห ผมเจอสี่เผ่า ห้าเผ่า ผมเจอห้าเผ่าเลยว่ะ ได้มาพันห้านะ ต้องเขาคนนี้จริงๆว่ะ ไปเลย หัวหน้าเผ่าไวกิ้ง บูม นี่ โอ้ไวกิ้งนะ ไวกิ้งกับคนป่า โอ้ยพวกนี้ใช้ขวานคู่กันหมดเลยอะ ดูก่อนผมมีตังค์ สี่พันสอง นะ นี่นักธนูเกเรของเรา สอยมัน นี่นี่งูฉก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเข้ามาแล้ว ตายเลยเหรอนัดเดียว อุ้ยมันกระโจนน่าเกลียดมาก <laughs> กระโจน โอ้มันกระโจนงี้เลยเหรอ โหแพ้นะ เฮ้ยมันกระโจนน่าเกลียดมากเลยเมื่อกี้
นี่คือจอมยุทธเด้
ไอ้โดนซุสอยโดนซุสอย นี่สอยมันซุสอยมัน สวยสวย เออ โอ้ย มึงจะฮิวอะไรขนาดนั้น โอ้มึงฮิวอะไรขนาดนั้นอะ มึงกะไม่ตายเลยใช่ไหมเนี่ยเป็นวูล์ฟเวอรีนเลยเนี่ย มาเริ่ม โอ้ไม่ฮิว <laughs> ไม่ฮิวน่ากลัวมาก โอ้เสียงแม่งยังกับ lightsaber นั่นแหละ ชกมันงูชกมัน เออชกมันชกมันนั่นแหละชกมันลุมชกมัน เออนั่นแหละเออโอ้ไงล่ะน้องโดนงูลุมฉกดาบลอยเลย มาเรานักดนตรีมาแบบนี้เดี๋ยวเจอกองทัพเด็กหมู่บ้านเอาละจ้านี่ ศึกครั้งนี้ห้ามแพ้แล้วเว้ย ไป เอออะไรมันกระโจนใส่มัน ขู่มันให้มันกลัว เออลุมซัดมันลุมซัดมัน เออลุมซัดมัน เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอ jester ด้วยว่ะ เออแหละจิกหัวมันลุมกระทืบมัน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรอ่ะ เออนั่นแหละอะไรลุมต่อยมัน โอ้โหตายแล้วนะตอนนี้ <laughs> กระโจนน่ากลัวมากเลยเด็ก กระโจนกระโจนใส่มัน ลุมมัน ลุมกระทืบมัน โอ้โหมาหมดมาหมด ตายเลยโอ้มึงยังจะหิ้วเข้ามาอีกเหรอ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เออชนะแล้วเอาละทุกคนวันนี้ผมก็ได้เคลียร์ไปถึงด่านเอ่ออาฟิลคาตาเพาแล้วนะ ซึ่งมันเหลืออีกตั้ง โอ้โห มันเหลืออีกโคตรเยอะทุกคนคาดว่าน่าจะมีอีก สองสาม อี พี เลยแหละกว่าจะจบ The Adventure นะก็จบกันไปแล้วทุกคนสำหรับ อี พี ที่สามในวันนี้นะผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปของผมนะผิดพลาดประการใดตัวผม BattleFun ต้องขออภัยทุกคนนะที่นี้ด้วยนะผมหวังว่าผมได้เจอทุกคนใน อี พี สี่ นะไว้เจอกันนะทุกคน